สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์1-4นะครับผมโอเคจะตึงแค่ไหนไปชมคลิปกันเลยครับ Let's go โอ้โหวงฟ้าลงคนเดียวเหรอ มันน้อยไปหรือเปล่า ทำไมลงวงฟ้าคนเดียววะ แล้วเพื่อนไปไหนเอ่ย เดี๋ยวขอปืนชาร์จก่อนเลยด่วน ยังไง มาดิ ซองยาวกับซองพกอ่ะ ก็มาดิ สวย ซ้ำเลยมีอีก เรียบร้อยไปอีกตัว มาดิ ก็มาดิ เก็บ3ชิวๆไปดิ ถ้ารุมนะผมอาจตายอย่างเมื่อกี้อ่ะ ดีที่มาทีละคน โอ้โหของเพียบอ่ะ ยาใหญ่โคตรเยอะอ่ะ แล้วเพื่อนเก็บ airdrop ให้ด้วย ตอนนี้เขาเพิ่งได้4คนนะ4 kill นะ4 elim นี่ เหลือ30คนนะตอนนี้ ก็น้อยนะ
ขอของหน่อย
จากวงฟ้ามาถึงตรงนี้อ่ะ เพิ่งได้4 kill อ่ะ โคตรน้อยอ่ะ อ้าว แล้วมีคนโดนกับระเบิดแบบนี้ไม่ต้องดีด ต้องดีดไปสังหาร สวย ตัวเดิมนี่ สวยผู้สาว ไม่รอดครับท่าน
Unstoppable!
อุ๊ย มีคนโดนกับระเบิดอีกแล้ว มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ แต่ตรงนี้มี airdrop ด้วย มีเสียงปืน แบบนี้มันต้องแจมสักหน่อย มันต้องหล่อย มันต้องตุ๋ย พี่ขอคิวอีก ไม่พอหรอก6คิวอ่ะ สวย
Rampage!
M14 โคตรแรงอ่ะ สวยพี่สวย
Killing spree!
วิ่งมาดื้อๆแบบนี้ก็โดนไปดี ตอนนี้ก็8คิวแล้วนะ เหลือ19คน วงสุดท้ายก็อยู่ใกล้ๆเราพอดี ถือว่าสวยเลย อยากโดนรุมว่ะ อยากโดนรุมแบบ4ตัว ดูซิว่าผมจะไหวหรือเปล่า อยากโดนจัดเลย จัดให้พี่หน่อยสิ ด้านหน้ามีตัวนะ มาดิ ยืนวัดกับพี่เหรอ ไม่ไหวหรอกไอ้น้อง โอ้โหคนเพิ่มมา24คน มันชุบกันดีจังวะ ไม่รู้อะผมอยู่ใกล้วงสุดท้ายสุดละ อุ๊ย อ้าว เอาไปดิ2 เมตร ไม่ตายหรอ โอ้โหตัวนี้ถึกเกิน โดนระเบิด2 เม็ดโดนซองอัดตัวไปอีก ถึกจังวะเฮ้ย10 คิวละ ตอนนี้เหลือ18คน ผมว่าผมมีสิทธิ์ติด1 ใน 3อ่ะ เชื่อมั่นในฝีมือตัวเองสุดละตอนนี้อ่ะ M14 ซองยาวอัพ3หมด เกราะ4หมวก3ฟูจัด อุ๊ย เจ็บไปดิเจ็บไปดิ จะไปไหน สวย โหโดนดอกละ40 50อ่ะ แรงเกิน มาอีกหรอ ไม่หลับไม่จำ มีแต่ตัวเดิมๆ เหลือ9คนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ ผมคาดการณ์ว่าคนเริ่มมาละ เริ่มมาใกล้วงละ เดี๋ยวด้านหน้ามีตัวลงอีกโอ้โหมันชุบกันจังเลยวะเฮ้ย ไม่มีของแบบนี้มันต้องโดนพี่หน่อย ไหนวะ อุ้ยมีตัวบวกกัน มีเสียง อ้าว เรียบร้อยติดโซเนียไปดี
Killing spree.
ตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายแล้วนะ มีโอกาสว่าติด1ใน3ว่ะ สวย
Killing spree.
โอ้โหไม่ตายด้วยตัวนั้น มันกดโอไลออนทันว่ะ อุ้ยดันมาด้วย สวย โหไม่ตาย โอ้โห มันดักซ้ายดักขวาเลยวะแล้วผมอยู่มุมแคบโคตร เรียบร้อยที่2ไปนะโดน 3-1 บวก44นะครับผมเกมนี้14 kill damage 7,500นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 5,000 sub ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ